วันนี้ยายตุ๋งจะทำน้ำพริกปลาทูค่ะ มีปลาทูอยู่สองตัว เครื่องปรุงก็มีต้นหอมกระเทียม พริกเขียวแดง ต้นหอมผักชีจ้า ผักแกล้มก็จะมีแตงกวา สลัด สลัดนี่มาจากสวนนะจ๊ะเนี่ย ปลูกเองค่ะ ไปจ้า ไปเบิ่งยายตุ๋งทำกัน ทอดปลาทูจ้ะ ทอดปลาทูก่อน ทอดปลาทูสุกแล้วเอามาตั้งไว้ พร้อมที่จะไปแกะค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คั่วพริกกระเทียมหอม คั่วให้สุกเลยจ้า คั่วให้สุกให้หอม แล้วเราก็ค่อยไปตำ นี่จ้า สุกได้ที่แล้ว แล้วเราก็มาตำให้มันละเอียดเลยจ้า ตำจนกว่ามันจะละเอียดแล้วนะคะ โอ้โห กระเด็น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 สวัสดีค่ะ วันนี้ยายตุ๋งจะทำน้ำพริกปลาทู น้ำพริกปลาทูก็คือป่นปลาทูน่ะจ้ะ ใช้ปลาทู ปลาทูสองตัวพอจ้ะ แล้วก้างออกก่อนก้างปลาทูหลายๆจ้ะ เอาออกบ่ดีเดี๋ยวน้องก็สิจ่มอีก แม่มณี แม่มณีก็สิบอก อ๋อ ทำไมพี่ไม่เอาก้างปลาทูออกให้หมดเนี่ย ป่นปลาทูให้น้องกินตอนเที่ยงจ้ะ ไม่ใช่น้ำพริกปลาทูนะคะ ป่นปลาทูแบบลาวๆ น้ำหลายๆจักหน่อยหนึ่ง กินกับผักสดๆ เดี๋ยวต้องเอาก้างเอาให้หมดก่อนใส่ไข่มานำจ้ะ นี่มีไข่ด้วย มีไข่ด้วย ตาบ่ดีก้างก็ยังมีเลย <laughs> ตาไม่ดีเลย ต้องหาก้างออกให้หมดหมดก่อน โอ้ยเสียงเพลงเป็นตาม่วนเป็นตาเต้นใส่ดีเนาะจ้ะนะ สมัยเป็นเด็กน้อยเนี่ยยายตุ๋งไปซื้อปลาทูยายตุ๋งกินตามันได้เนี่ยจ้ะ เจาะตากิน แม่ใส่ไปซื้อปลาทูกินตาปลาหมดเลย <laughs> ชอบหัวปลา สมัยเป็นเด็กน้อยนี่มักหลายคือตาปลา ตาปลาทู สมัยนี้จงเป็นเด็กน้อยเนี่ยปลาทูตัวหนึ่งนี่ประมาณเนี่ย ประมาณห้าบาท ตัวน้อยๆก็ ตัวละสองบาท เขาจะชุบแป้งทอดขาย แม่ก็จะใส่ไปซื้อย่างไปย่างไปไกลๆนู้น กลับมาบ้านปลาทูว่ามีตาแล้วยายตุ๋งกินตามันหมดละ โอ้ยเสียงหมอลำเร้าใจจัง เสียงงานอยู่ไสน้อจ้ะเนี่ย โอ้ย แมงวันก็ชอบ ไล่แมงวันด้วย ตัวกลางเยอะหลายจ้ะเนี่ยกลางเยอะแยะเลย อร่อย ตาปลา ตาปลาทูอร่อย เสร็จแล้ว ใส่ปลาลงไปเลยค่ะ โอ้โหแมงวัน ขอน้ำสักหน่อยค่ะ เติมน้ำไปนิดนึง พอ น้ำนี่น้ำต้มสุกนะคะ นี่ค่ะที่เขาเรียกว่าปนปนปนปลาทูจ้ะ เสร็จแล้วก็ใส่ต้นหอมผักชี ชิมก่อนค่ะ อืม อร่อย